เดี๋ยวมาต่อกันที่ประเด็นของคุณชูวิทย์นะครับคุณผู้ชมครับคุณชูวิทย์เนี่ยก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าที่ผ่านมาก็เดินหน้าแฉแหลกกลุ่มทุนสีเทานะครับที่ผ่านมาก็เกิดเอฟเฟกต์ต่างๆเกิดความเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายแต่พอมาช่วงหลังนะครับ
ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณชูวิทย์เหมือนจะเบนเข็มไปเรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้ม
อืม
เรื่องของกัญชาซึ่งสองเรื่องนี้นะครับทุกคนทราบดีว่ากระทบกับภูมิใจไทย
ค่ะ
ทำให้ตอนนี้หลายคนตั้งข้อสงสัยในตัวคุณชูวิทย์เหมือนกันนะบอกว่าการออกมาเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์ครั้งนี้เนี่ย เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองหรือไม่แล้วก็ยิ่งเมื่อวานนี้นะครับคุณชูวิทย์เนี่ยหูออกอาการเดือด
อืม
จัดๆหลังจากมีเจ้าหน้าที่นะครับจากกรมแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเข้าไปตรวจสอบร้านกัญชาที่โรงแรมเดอะเดวิสซึ่งเป็นโรงแรมของคุณชูวิทย์ทุกคนทราบกันดีแล้วก็คุณชูวิทย์นะครับบอกว่าเชื่อว่าเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปวิจารณ์นโยบายของภูมิใจไทยไปวิจารณ์นโยบายเรื่องของกัญชา
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะครับคุณชูวิทย์ก็ตั้งโต๊ะแดงซึ่งจะเป็นโต๊ะประจำของคุณชูวิทย์ในการแถลงข่าวก็แถลงข่าวที่เดิมนะครับใกล้กับทำเนียบรัฐบาลมีการทำกิจกรรมซึ่งวันนี้เนี่ย prop ไม่เยอะก็มีกิจกรรมเล็กน้อยเกี่ยวกับการตัดต้นกัญชาห่างไกลกับเยาวชนประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
คุณชูวิทย์ประกาศไว้นะครับว่าจะล้มภูมิใจไทยด้วยคะแนนเสียงเลือกตั้งแล้วก็จะเดินหน้าคัดค้านกัญชาเสรีเต็มที่ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันสักหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์ตั้งโต๊ะแดงแถลงข่าวใกล้กับทำเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับการตัดต้นกัญชาให้ห่างไกลเยาวชน โดยคุณชูวิทย์นะครับบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยออกนโยบายกัญชาเพื่อหาเสียงแต่ไม่ได้ใส่ใจพรบกัญชาซึ่งควรมีกฎเกณฑ์ควบคุมอย่างชัดเจนในการใช้ในทางการแพทย์แต่กลับมีการออกกฎกระทรวงสาธารณสุขมาจนทำให้กลายเป็นกัญชาเสรีทำให้เยาวชนเข้าถึงกัญชาได้ ซึ่งไฮไลท์ของวันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับคือคุณชูวิทย์เนี่ย ได้เปิดเป็นคลิปหาเสียงของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคลิปตอนหาเสียงเมื่อปี
ค่ะ
62 แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคุณอนุทินความจริงคุณอนุทินพูดประโยคยาวคือพูดก่อนหน้านี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของกัญชาทางการแพทย์แต่มันมีวรรคหนึ่งเนี่ยคุณอนุทินพูดคำว่านำมาพีกันสูบกันเองก็ได้ครับ คำนี้แหละที่เป็นปัญหาคุณชูวิทย์บอกว่าคำนี้แหละคำว่าพีกันเนี่ยมันตอกย้ำว่าพรรคภูมิใจไทยต้องการให้กัญชาเสรีเพื่อให้มาพีกัน
อืม นอกจากคุณชูวิทย์จะนำคลิปย้อนหลังเหตุการณ์อันนั้นเนี่ยมาเปิดให้ดูแล้วไฮไลท์สำคัญเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นในวิดีโอนะคะก็คือระหว่างการแถลงข่าวจะมีเยาวชนสวมใส่ชุดนักเรียนเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมประมาณ
ครับ
3-4 คนคือน้องเขาออกมาอ่านแถลงการคัดค้านเรื่องของกัญชาเสรีสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์ไม่ใช่แค่แถลงการอย่างเดียวคุณผู้ชมเห็นตามภาพไหมคะน้องใส่ชุดนักเรียนมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการตัดต้นกัญชาที่นำมาด้วย
ครับ
ทีนี้คุณชูวิทย์ยังบอกด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าวันนี้น้องนักเรียนมาถือว่าเป็นสื่อสัญลักษณ์อยู่แล้ว เรื่องของกัญชาเสรีมันไปส่งผลให้เยาวชนเข้าถึงกัญชาได้อย่างง่ายดายแล้วมันไม่ได้ช่วยให้เกษตรกรไทยเนี่ยมีรายได้ด้วย
ครับ
คุณชูวิทย์ไปยกตัวอย่างอย่างที่สุขุมวิทร้านกัญชาส่วนใหญ่อันนี้คุณชูวิทย์บอกนะคะว่าเป็นกัญชาจากแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีกัญชาไทยเลยเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าแล้วนี่เป็นกัญชาไทยหรือไม่แล้วสิ่งที่ตั้งคำถามก็คือแล้วรัฐเองเนี่ยปล่อยให้นำกัญชานำเข้ามาในไทยได้อย่างไร
ครับ
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ผมไม่ได้ต่อต้านกัญชาแต่ผมต่อต้านกัญชาเสรีซึ่งจะมีผลไปถึงเยาวชน นั่นคือประเด็นของผม และคนไหนที่โดนผม ก็รีบโอ้โหลุกขึ้นมาซัดผม นะ ชูวิทย์บาร์บ้างละไอ้นั่นแล้วยังไงก็ของผมจริงอ่ะ ก็คุณขายได้เนี่ยผมก็ขายได้แต่เมื่อพอจะเปิดขายแล้วผมมาดูแล้วไม่ดีก็ไม่ดูสิก็คุณก็ไปสถานที่ที่คุณไปแถลงข่าวนะที่ผมจัดแถลงข่าวกันนั่นน่ะคือชูวิทย์บาร์ คุณก็เห็นอยู่แล้วว่าผมไม่ได้เปิด ผมคิดว่ากฎกระทรวงเท่านั้นมันไม่เพียงพอกับเรื่องสำคัญ ที่มีผลต่อสังคมมีผลกระทบต่อเยาวชนแบบนี้ ผมต้องการล้มพรรคภูมิใจไทยโดยคะแนนเสียง วัดกันเลยว่าใครเห็นด้วยกับเสรี กัญชาเสรีอย่างที่นายอนุทินพูด ก็เลือกพรรคภูมิใจไทยใครเห็นด้วยกับผมก็ไม่ต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยนี่ไงนี่คือการต่อสู้ที่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ
ก็วันนี้คุณชูวิทย์ชี้แจงหลายเรื่องนะครับ เพราะก่อนหน้านี้คนก็ออกไปวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าคุณชูวิทย์เนี่ยมาพูดเรื่องกัญชา แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในโรงแรมของคุณชูวิทย์เองเนี่ยก็ขายกัญชา แล้วก็เหมือนมีแบรนด์ของคุณชูวิทย์ด้วย ก็เป็นคำชี้แจงของคุณชูวิทย์ ทีนี้เนี่ยก็คุณชูวิทย์เนี่ยยังได้พูดถึงคุณอนุทินด้วย เพราะคุณอนุทินเนี่ยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าเรื่องของเบื้องหลังเรื่องของการเมือง คุณชูวิทย์บอกว่าท้าคุณอนุทินบอกว่าให้เปิดชื่อมาเลย คนที่อยู่เบื้องหลังของตนเองเนี่ยว่าเป็นใคร
ค่ะ
แล้วก็ยังประกาศด้วยนะครับว่าจะเดินสายทั่วประเทศ เพราะต้องการที่จะล้มพรรคภูมิใจไทยด้วยคะแนนเสียงเลือกตั้ง ที่สำคัญเนี่ยคุณชูวิทย์ ผมจะพูดได้ไหมมันเหมือนมอตโต้ด้วยซ้ำ
อืม
เหมือนเป็นสโลแกนความขวัญของคุณชูวิทย์อ่ะ
ค่ะ
คือคุณชูวิทย์บอกว่าใครเห็นด้วยกับกัญชาเสรีก็โหวตก็หมายถึงว่าโหวตให้กับภูมิใจไทย ใครไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องโหวตนั่นหมายความว่าก็ไม่ต้องโหวตให้กับภูมิใจไทยเกี่ยวกับกัญชาเสรีโอ้โหมาเป็นแบบแนวแบบมอตโต้ออกมาเลย
อืม
เดี๋ยวมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนอกจากกัญชาแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของสายสีส้มรถไฟฟ้าสายสีส้ม ทางกระทรวงคมนาคมนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยทำหนังสือด่วนที่สุดก็ มาถึงคุณชูวิทย์แหละ ยื่นให้ยื่นหลักฐานคำกล่าวหาภายใน15วันประเด็นนี้เนี่ยคุณชูวิทย์ บอกว่าไม่ได้ให้ค่าอะไร เกี่ยวกับหนังสือฉบับนี้แล้วก็เนี่ยตามภาพเลยครับเอาสำเนาหนังสือเนี่ยฉีกโหฉีกหลายท่อนทีเดียว
ค่ะ
ฉีกฉีกฉีกแล้วก็โยนขึ้นฟ้า แล้วก็คุณชูวิทย์บอกนะครับว่า จะส่งให้ยังไงหนังสือฉบับนี้มาจะส่งให้ได้ยังไงในเมื่อนายศักดิ์สยามเป็นต้นเหตุให้กลับไปถามท่านนายกแทนคือคุณชูวิทย์เนี่ยบอกประมาณว่า ตัวเองเนี่ยตรวจสอบกระทรวงคมนาคมแล้วทำไมจะต้องเอาหลักฐานส่งให้กับกระทรวงคมนาคมด้วยในเมื่อก็ส่งให้กับท่านนายกแล้วส่งให้กับปปช.แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับคุณชูวิทย์เองก็ประกาศตัวนะครับพร้อมชนเต็มร้อยแล้วก็จะออกมาเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจจะสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยต่อหรือไม่โอ้โหเดินหน้าเต็มตัวแล้วนะครับสำหรับคุณชูวิทย์กับพรรคภูมิใจไทยโอ้โหตอนนี้ไม่รู้ว่านอกจาก2ประเด็นนี้เรื่องของสายสีส้มกับกัญชาจะมีอะไรงอกมาอีกไหมนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ